ตลอดทั้งสัปดาห์ นาฬิกาชีวิตเหมือนถูกตั้งโปรแกรมให้หมุนตามวงจรเดิมๆ ตื่นเช้ามาเผชิญหน้ากับกองเอกสาร เสียงโทรศัพท์ไม่เคยว่างเว้น กระทั่งถึงวันศุกร์ วันหยุดนี้เราจะไปใช้ชีวิตหลังเขา ณ เขามะเข้ม by เขางวงช้าง ระยอง
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเตรียมตัวแล้วหลังจากที่ เราเหนื่อยมาทั้งสัปดาห์ วันนี้เราจะไปพักผ่อนค่ะ เขาเรียกว่า work life balance เดี๋ยวเราไปดูกัน
การเดินทางมักเริ่มต้นด้วยความง่ายดายและความสะดวกสบาย เหมือนชีวิตช่วงแรกที่เราอยู่ใน safe zone ทุกอย่างดูราบรื่น เราขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วที่คุ้นเคย บนถนนที่คุ้นตา แต่ทุกการเดินทางสู่สิ่งสวยงามย่อมต้องผ่านอุปสรรค พอเราเริ่มออกจากถนนหลักเข้าสู่ทางดินที่ท้าทาย นี่แหละคือความสนุกที่แตกต่าง ถนนที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทำให้เราต้องลดความเร็ว ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น แต่ก็ทำให้เราได้เห็นรายละเอียดข้างทางมากขึ้นด้วย
ถึงแล้วค่ะที่จอดรถค่ะ ขับขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นทางที่ถ้าแนะนำก็คือ รถโหลดอาจจะขับได้ค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหามาก แต่ก็ต้องดูนิดนึงนะคะ โอเค ถึงแล้วที่จอดรถ
พอมาถึงลานจอดรถด้านล่าง เราก็ได้พบกับกลุ่มนักเดินทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน ซึ่งในระหว่างรอรถโฟร์วีลมารับ การได้พูดคุยสั้นๆ แลกเปลี่ยนรอยยิ้มกับคนแปลกหน้า ก็ทำให้เรารู้ว่า แม้เราจะมาคนละทาง แต่ปลายทางที่เราต้องการคือธรรมชาติเหมือนกัน เมื่อรถโฟร์วีลของลานมาถึง การผจญภัยที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น เส้นทางขึ้นเขามะเข้มเต็มไปด้วยความชันและทางโค้งที่ต้องใช้ทักษะ นั่นคือบททดสอบทั้งสำหรับรถและสำหรับใจของเรา มันสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการจะปีนขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุด ก็ต้องอาศัยแรงขับเคลื่อนพิเศษ และการยอมรับความเสี่ยง เพื่อไปให้ถึงวิวมุมสูงที่รออยู่ และแล้วเราก็มาถึงเขามะเข้ม by เขางวงช้าง ความเหนื่อยล้าตลอดทั้งสัปดาห์ และความท้าทายตลอดการเดินทาง ทุกอย่างถูกแลกมาด้วยภาพวิวหลักล้านตรงหน้า เราได้กางเต็นท์บนพื้นไม้ที่เตรียมไว้ ได้พักผ่อน ได้กินอาหารง่ายๆ และในยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงดาวและไฟจากเต็นท์อื่นๆ ทำให้เราได้รู้ว่า บางครั้งความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ก็ไม่ได้อยู่ในความสะดวกสบาย แต่เป็นการได้หยุดพักจากโลกที่วุ่นวาย และได้เชื่อมต่อกับธรรมชาติอย่างแท้จริง หลังจากความท้าทายในการเดินทาง ความพยายามทั้งหมดถูกแลกมาด้วยความสงบที่อยู่ตรงหน้า ท้องฟ้ายามเช้าค่อยๆเปิดม่านความมืดออก เผยให้เห็นขุนเขาที่โอบล้อม ที่นี่ไม่มีเสียงนาฬิกาปลุก ไม่มีเสียงโทรศัพท์ มีเพียงเสียงแห่งการเริ่มต้นใหม่
อันนี้เขาเปิดมานานยังคะที่นี่
ประมาณ4 ธันวานี่ก็4 ปีแล้ว
เริ่มมาจากอะไรคะ คืออยากทำ
อ๋อเริ่มมาจาก ก็ ช่วงโควิด ช่วงโควิดก็
นั่งกับพี่เขา
เมื่อก่อนเราก็ขายเสื้อผ้าอะไรอยู่ตลาดนัดแหละ
อ๋อ เป็นคนระยอง
ใช่บ้านอยู่ข้างล่างนี่แหละอืม
นั่งด้วย อ๋อ ก็คือเริ่มจากโควิด
ครับ
แล้วก็มา
เริ่ม ใช่เพราะว่าบ้านอยู่ข้างล่างเราก็
ค่ะ
ช่วงนั้นมัน อะไรเหมือนกับเขาเข้าไปตุนอาหารในเซเว่นในอะไรแบบเนี้ยมันแย่งกันซื้ออาหารอ่ะ
อืม
เราก็เลยเอ้ยเดี๋ยวขึ้นมาอยู่ที่ไร่แล้วมาปลูกข้าวปลูกอะไรกินอะไรเงี้ย
อ๋อ
และทีนี้พอมาทำหลังนี้มัน
โอ้ ค่ะ
ตรงนี้มันวิวสวย เราทำแล้วเราก็กรีดยางอะไรด้วยเนี่ย พอดีเพื่อนก็ขี่รถมอไซค์ก็เห็นก็ขึ้นมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาอะไรกัน
อืม ดังเลย
ครับแล้วก็ภูริก็ขึ้นมา
อื
ขึ้นมายังไม่ได้เป็นลานกลางเต็นท์เลย
ม อ๋อ
ทีนี้ก็มีเพจก็ ขึ้นตามมาอะไรเงี้ยครับ
อืม
เมื่อก่อนรับวันแค่5-6 คนเองมีแค่ไม้ไผ่แค่เดียว
อืม เดี๋ยวนี้เยอะขึ้นเลยใช่ป่ะคะ
ใช่ครับก็เราก็ทำก็ลูกค้าเยอะก็เพิ่มขึ้นไปทีละลานลานอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
แล้วถ้าเกิดอยากมาต้องทำยังไงมั่งคะ
อยากมาก็ต้องเข้าไปจองในเพจนะครับผมเพจ
เพจได้เลย ทักไปเลยที่เขามะเข้ม
ครับ เพจเขา บายเขางวงช้างครับ
บาย ทำไมต้องเขางวงช้างด้วยอ่ะพี่
ก็อันนี้คือเขางวงช้างแต่เขามะเข้มคือชื่อผม
มันคนละเขาเหรอ อ๋อ
ผมชื่อเข้ม
เขาไม่เข้มก็คือเขาอ่อน
เพื่อน
หลอก
เขามะเข้ม
มะเข้มทำไมต้องมีม้าพี่
<laughs> ก็เพื่อนเขาเรียก
อ๋อม้า
ใช่
ม้า
มีรุ่นพี่เขาเรียกมะเข้ม
เป็นชื่อใช่ไหมคะ ไม่ได้มีความหมายแบบเหมือน
เราชื่อเข้มอย่างเดียว
อ๋อ ให้มีสองพยางค์
แต่มีใช่แต่รุ่นพี่เขาเรียกมะเข้ม
อ๋อค่ะ
ก็เลย ก็เลยติดปากกันมา
หนูเห็นทางมันเป็นเหมือนต้องเป็น four wheel ถ้าเกิดคนที่เขามีรถอะไรเขาเรียกเหมือนรถ four wheel แล้วขึ้นขับมาเองได้ไหมคะหรือยังไง
ได้เลยครับขับขึ้นมาถึงลานเลย800 เมตรขึ้นเขา
แต่ถ้าใครไม่มีรถค่ะก็แบบพวกเราค่ะก็ เรียกใช้บริการก็จะมีรถรับส่งถึงลานเลย
ครับ
นะคะฝากเพจไหนก็ได้ค่ะ
เพจเขามะเข้ม by เขางวงช้างระยองครับผม
สนใจนะคะบรรยากาศดีๆไม่ต้องไปไกลถึงเหนือก็ได้ค่ะที่นี่ก็วิวบรรยากาศได้เหมือนกันนะคะที่นี่เขามะเข้ม by เขางวงช้างค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
บนยอดเขา เราได้มีเวลาที่แท้จริงเพื่ออยู่กับปัจจุบันและอยู่กับคนตรงหน้า การสนทนาที่มีแค่เรื่องราวเบาๆผสมเสียงหัวเราะหรือแม้แต่ความเงียบก็นับว่ามีความหมาย และอีกอย่างหนึ่งเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เข้มที่เป็นเจ้าของสถานที่ ก็นับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันล้ำค่า
และนี่คือน้องบอสค่ะใช่ปะชื่อบอสใช่ปะวะ
พอสพี่พอส
พอสค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ
การเดินทางขึ้นเขามาเข้มไม่ได้เป็นแค่การหนีความวุ่นวายแต่เป็นการทบทวนชีวิตทั้งหมดของเรา เราพบว่าแม้ชีวิตจริงจะมีความยากลำบากมีถนนลูกรังที่ต้องฝ่าฟันแต่เมื่อเราได้ขึ้นมาอยู่บนจุดที่สูงพอเราจะเห็นว่าปัญหาเหล่านั้นเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆในภาพรวมที่ยิ่งใหญ่และสวยงาม ที่นี่คือพลังที่ให้เรากลับไปมองโลกด้วยสายตาที่สงบและเข้าใจมากขึ้น